คนที่คุณนึกถึงถามถึงเขา เรามาดูว่าสิ่งที่เขาคิดกับคุณตอนนี้คิดอย่างไรในตอนนี้เวลานี้ ตัวเขาเองความภักดี เขาว่าเขาเหมือนเขารักคุณอะ ให้ให้คุณเชื่อถือเขาได้ไว้วางใจเขาได้ ความน่าเชื่อถือ ความเชื่อถือเขารัก จงรักภักดีซื่อสัตย์มั่นคงจริงใจกับคุณ พายุอารมณ์ ความวุ่นวายใจ ไม่มั่นใจไม่มั่นคง ได้รับผลกระทบ เขาวิตกกังวลเรื่องของคุณ เขาว่าคุณวิตกกังวลวุ่นวายใจ มีความไม่เข้าใจกัน แต่เขาว่าคุณเขาจงรักภักดีต่อคุณ รักษาเขาอยากดูแลหัวใจคุณรักษาคุณ หรือไม่ตัวเขาเองตอนนี้กำลังเหมือนปล่อยพลังทำความ สะอาดหัวใจ ความจริงใจ ความบริสุทธิ์ใจ แล้วหัวใจเขามีเพียงคุณเท่านั้น เขาก็หายและทุ่มเทให้คุณไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้น หัวใจเขามีแต่คุณ ความทุกข์ความวิตกกังวล